เริ่มต้นกันที่ภารกิจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับวันนี้ก็เดินทางไปเป็นประธานในวันเปิดกองบัญชาการกองทัพบก 28 ปีที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์นั้นก็ระบุบอกว่าทหารนั้นเหนื่อยมามาก
ค่ะ
นะครับทำงานมากันอย่างตรากตรำแล้วก็ทำเพื่อชาติแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนแล้วก็ระบุช่วงท้ายครับบอกว่าทหารนั้นต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่าท้ออย่าเหนื่อยครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 83 รูปในโอกาสครบรอบวันเปิดกองบัญชาการกองทัพบก 28 ปีณกองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินโดยมีนายทหารระดับสูงอาทิพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอักษราเกิดผลเสนาธิการทหารบกและกำลังพลของกองทัพบกเข้าร่วมกันอย่างคึกคักนอกจากนี้ได้มีประชาชนเดินทางมามอบของที่ระลึกและให้กำลังใจแก่พลเอกประยุทธ์ซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวขอบคุณและอวยพรกลับให้ทุกคนมีความสุขความเจริญด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นประจำหน่วยแก่กำลังพลของกองทัพบก โดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวให้โอวาทกำลังพลตอนหนึ่งว่าขอขอบคุณกำลังพลทุกระดับที่ได้ทำงานให้กองทัพบกด้วยดีตลอดมาอยากให้ทุกคนประพฤติดีและขอให้ทุกหน่วยร่วมกันทำงานรับใช้ชาติทำเพื่อประชาชนและต้องเป็นแบบอย่างความเข้มแข็งความสามัคคีตลอดจนความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ทำ ขออภัยครับทุกวันนี้ที่ทำก็ทำเพื่อประเทศชาติตอนนี้ต้องยอมรับว่าทหารทุกคนเหนื่อยมากแต่จะต้องทำเพื่อประเทศชาติการแก้ไขปัญหาของประเทศถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ทหารทุกคนปฏิบัติตัวให้ดีเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนอย่าท้ออย่าเหนื่อย ผู้บัญชาการ ทหารบกหรือผบ.ทบ.ก็ยังคงเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็เป็นช่วงสั้นๆที่ท่านได้กล่าวกับกำลังพลในช่วงเช้าของวันนี้
ใช่ค่ะบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความคึกคัก
ครับ